ก็คือเขาเป็นการศึกษาในหลอดทดลองนะคะ ก็เอาเชื้อโควิดมาทำใน 3 รูปแบบเพื่อจะดูเรื่องของกลไกการออกฤทธิ์ของตัวสารสกัดฟ้าทะลายโจรกับเชื้อโควิด ไวรัสเองเนี่ยเท่าที่เราเข้าใจกันนะคะว่ามันไม่สามารถแบบอยู่ล่องลอยทั่วไปนะคะ เขาก็จะต้องไปอยู่กับเซลล์หรืออยู่กับร่างกายมนุษย์ เพราะฉะนั้นในการศึกษาเนี่ยก็จะมี 3 สิ่งด้วยกันนะคะ ก็คือมีเชื้อโควิดนะคะ มีเซลล์ แต่ไม่ใช่เซลล์คนนะคะ เป็นเซลล์ที่เขาใช้ในการศึกษา แล้วก็เป็นสารสกัดฟ้าทะลายโจร แล้วก็อีกอันหนึ่งที่เขาใช้ก็คือเป็นสารเดี่ยวเลย แยกสกัดออกมาจากฟ้าทะลายโจรที่เราเรียกว่า andrographolide เสร็จแล้วเนี่ยโมเดลที่1เนี่ยเขาก็ดูเรื่องของการป้องกัน ก็คือว่าเอายาเนี่ยนะคะไปคลุกกับเซลล์ก่อนนะคะ แล้วก็ใส่เชื้อโควิดเข้าไปให้มันติดเชื้อ ก็ปรากฏว่าไม่มีผลในเรื่องของการป้องกัน ตามโมเดลเนี้ยก็คือหมายความว่าเซลล์ของเราเนี่ยสัมผัสกับฟ้าทะลายโจรอยู่ก่อนแล้ว แล้วพอใส่เชื้อเข้าไปเนี่ยก็ยังติดเชื้อได้ อันที่2เนี่ยก็คือเอาตัวเชื้อโควิดเนี่ยนะคะคลุกกับฟ้าทะลายโจรทั้งสารสกัดแล้วก็ตัวสารเดี่ยว andrographolide เนี่ยนะคะ แล้วเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็พบอันนึงว่าไอ้ตัวเนี้ยก็คือมีฤทธิ์ในเรื่องของการฆ่าเชื้อโควิดได้ โดยสารสกัดหยาบเนี่ยได้ผลดีกว่าสารเดี่ยวหรือว่า andrographolide นะคะ สุดท้ายไปทำอีกโมเดลหนึ่งนะคะ ก็คือโมเดลในเรื่องของการไปป้องกันการเพิ่มจำนวนเซลล์ เวลาที่ไวรัสมันเข้าเซลล์แล้วเนี่ยค่ะ พอติดเชื้อปุ๊บเนี่ยเขาจะมีความสามารถในการแพร่จำนวนตัวสาร andrographolide เดี่ยวๆเนี่ยก็น่าจะมีประโยชน์ในเรื่องของการไปต้านเชื้อโควิด หรือว่าไปป้องกันการไม่ให้เชื้อไวรัสโควิดเนี่ยแบ่งจำนวน เราไปดูผลิตภัณฑ์ฟ้าทะลายโจรในท้องตลาดในต่างประเทศนะคะ ข้อบ่งใช้ที่1ก็คือเรื่องหวัด common cold อีกข้อบ่งใช้หนึ่งก็คือเรื่องของการเสริมภูมิคุ้มกัน ที่ภาษาอังกฤษเราเรียกว่า immune booster นะคะ ที่ผ่านมาเองเนี่ยสารสกัดฟ้าทะลายโจรที่คุมปริมาณ andrographolide เนี่ยเขาก็เอาไปศึกษาในพวกไข้หวัดใหญ่หรือเชื้อไวรัสหลายๆชนิด พบว่ามันมีฤทธิ์เพิ่มการทำงานของภูมิคุ้มกัน คือหมายความว่าเวลาที่เรารับเชื้อโรคเข้าไปอย่างเงี้ยในร่างกายนะคะมันจะมีด่านแรกก็คือเป็นภูมิคุ้มกันแบบไม่เจาะจงออกมาทำลายไม่เสร็จเพราะไอ้เชื้อตัวนี้มันเก่งมาก หรือว่ามันมีจำนวนเยอะมาก ก็จะมีภูมิคุ้มกันแบบเจาะจงเข้ามา แล้วในครั้งถัดไปตัวนี้ก็จะมีความสำคัญไอ้ตัวเจาะจงเนี่ยพอครั้งหน้าเราได้รับเชื้อนี้อีกไอ้ตัวเจาะจงจะรีบออกมาทำลายได้ทันทีทำให้อาการความรุนแรงของคนเนี่ยน้อยหรือไม่มีโอกาสติดได้เลย อันนี้เราคิดว่าตรงเนี้ยสำหรับเราเราคิดว่ามันสำคัญมากกว่า คือเราต้องยอมรับว่าวันนี้มันไม่มีใครทำทัน ทุกคนก็อย่ามาพูดว่าการทำวัคซีนให้ประสบความสำเร็จอาจจะต้องใช้เวลา1ปี เพราะว่ามันไม่ง่ายในการทำยา แต่อย่างน้อยเนี่ยมันอาจจะเป็นยาที่ใช้ได้ในกรณีพิเศษ หรือเป็น safety net ให้กับประเทศเวลาที่มันมีการระบาดยิ่งใหญ่ หรือว่าในอนาคตมีสถานการณ์คล้ายๆกันอีกก็อาจจะใช้ได้ค่ะ แล้วก็จากผลการศึกษาเนี่ยก็คือเดือนหน้าเนี่ยเขาจะ step up ไปทำงานวิจัยในคนต่อไป คงต้องติดตามกันต่อไปว่าจะได้ผลหรือเปล่านะคะ